สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับสู่ vlog ที่เราพาไปเดินงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เดิมแต่ว่าโฉมใหม่นะคะ ไปชมเลยค่ะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โฉมใหม่นะคะท้องฟ้าสวยมาก เดินงานหนังสือเสร็จแล้วก็ไปเดินสวนเบญจกิติได้นะคะ อยู่ติดกัน แล้วเรากำลังที่จะเข้าที่จอดรถที่เขาบอกว่าเป็นที่จอดรถใหม่
ฟูฟู
ชั้นนี้จะเป็นมอไซค์ทั้งชั้นเลยนะคะ ลุงสวยมาก เนี่ยเขาต่อคิวอะไรกัน
มีดารามาด้วยเหรอ
มีดาราเหรอ รถนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าสู่งานได้ตรงนี้เลย ร้านอาหารด้วย Food Street อ๋อ แล้วก็ซื้อผ่านนี้ ซื้อผ่านเครื่องนะคะ แล้วก็ไปรับอาหารที่ร้าน ว้าว นี่ก็เป็น อ่ะ เป็นตู้แบบที่นั่งค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ขึ้นสู่งานข้างบนไปเลย มองลงไปสวยมาก แบบอาหารแบรนด์ต่างๆ มีคาเฟ่อเมซอน จะมีห้องน้ำห้องละหมาดแล้วก็ First Aid นะคะ ร้านกาแฟเบเกอรี่ด้วยนะคะ มาถึงแล้วงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติชาติชาติดีมากเลยนะคะ อาซาบูซาโบ ด้านหน้าชั่นและจุดรับฝากของกันเลย ว้าว ใหญ่มาก โอเค เริ่มจากตรงไหนก่อน
ไม่สิ
<laughs> ใครซื้อหนังสือเยอะเนี่ย ก็จะมีบูธไปรษณีย์ไทยอยู่ที่ เอ สี่สิบเจ็ด นะคะ ใหญ่มาก ก็มีพนักงานแพ็คของและส่งได้เลยค่ะพอสอบพัฒนาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อหนังสือสอบเข้ามหนึ่งนะคะ อยากได้แบบสอบเข้ามหนึ่งอะค่ะ แบบหลายๆวิชารวมกันมีไหมคะ นะคะ ตามหาหนังสือสอบเข้ามหนึ่งกัน หลายเล่มเลย พวกตะลุยโจทย์ นี่ตะลุย ตะลุยโจทย์ พิมพ์แล้วครั้งที่สาม กระดาษดี ของแต่ละสำนักพิมพ์ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างสำนักพิมพ์นี้ก็จะมีของฟรี แล้วก็ ดี แท็ก Reward ก็จะมีได้กระเป๋าฟรีค่ะ ก็มีนายอินนะคะ นายอินมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง นายอินบอกว่าอ่านเถิดชาวไทย แล้วก็มีติงอาเกนอีกแล้ว
คือนิยายได้ขึ้นปกใหญ่สุดอะ
ว้าว มีโปสการ์ดด้วย ก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยูชนนะคะ ตำราครูกฎหมาย ราคาพิเศษ Provision Entertainment ดี สี่สิบ นะคะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาวใช่ไหม สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ก็มี เท่าไหร่อ่ะ ไม่มีราคา อ๋อ คดีเมืองโบราณ พิมพ์ Full Stop นะคะ มาในธีมภาพ Illustration น่ารักมาก อุ้ยมีขายโปสการ์ดด้วย น่ารักอ่ะ โปสการ์ดยาวอุ้ยน่ารักอ่ะ พิมพ์ Book Escape นะคะ ก็ราคาก็ตามป้าย อย่างเช่น Why We Sleep ก็คือ สามเก้าห้า มีหนังสือแปลดังๆเยอะเลย แล้วก็นวนิยาย มาดูได้นะคะ เป็น fan fiction ฆาตกรรมต่างๆนะคะ เชิญที่บูธ เอ่อ สำนักพิมพ์น้ำพุได้เลย โปรโมชั่นทุกเล่มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามเล่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเล่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเล่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหนังสือเล่มดังๆ พวก Think Again อยู่ด้วย ตัวอย่างนิยายนะคะ เอส นะคะ ก็จะมีบุฟเฟ่หนังสือสองเล่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ จะเป็นพวกนวนิยายนะคะ แล้วก็มีบอร์ดเกมนะคะ โปเกมอนให้ลองเล่น เป็นธีม City of Passion นะคะ หนังสือใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หนังสือทั่วไปลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีสมุดโน้ต แล้วก็ถุงผ้าสีพาสเทล นักพิมพ์แซลมอนและบัณฑุต่างๆ แปดเล่มที่ชัชชาและแสนดีพากลับบ้าน ว้าว อุ้ยแต่ว่า เอ ที่ค่าหนังสือน่ารักมากเลย มาที่บูธแซลมอนได้นะกินให้ด้วยวันอาทิตย์ ปีสองพันยี่สิบสาม อันนี้น่ารักอะ่ะ ก็มีบูธ New Release นะคะ ตัว Normal People เพิ่งปล่อยมาแปลไทย เสื้อของสำนักพิมพ์แซลมอน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลายน่ารัก กรมศิลปากรก็มานะคะ ราคาเบาๆ หนังสือเชิงประวัติศาสตร์ ศิลป์ชินวรวัฒนาเดียเรียนตอสนะคะน่ารักหนังสือประวัติศาสตร์และการเมือง ก็จะมีพื้นที่ห้องน้ำที่เอาไว้เขียนได้นะคะ No more cop ชอบพี่ม่อน ใครอ่ะ ใครคือพี่ม่อน พื้นที่หัวใจ <laughs> ออมออมหัวใจพี่อิม ก็มามือบอลได้นะคะ เหมือนแบบ ให้ feel นิทรรศการอยู่นิดนึงนะ หนังสือ แฟชั่น ที่บูธทักษิณชินวัตรวัฒนาเตียเลียนตอนนะคะ bookmark ได้ด้วย เป็นตัวการ์ตูนนะคะ แล้วก็มี audio book ด้วย ให้เราเขียนหนังสือจดหมายถึงทักษิณได้ด้วยนะคะ นักพิมพ์มติชนนะคะ การ์ตูนกันบ้าง ใช่โซนการ์ตูนปะ
ซีเอ็ดจ้า
อ่ะ <laughs> ซีเอ็ด มารอบนี้มาในรูธีมการ์ตูนนะคะ หนึ่งถึงสามเล่มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เล่มลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนังสือพ่อรวย คนเตรียมสอบมัธยมนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ซื้อตรงนี้ก็ถูกกว่า ซื้อกับสำนักพิมพ์มาดิ พิมพ์เสร็จก็จะมีของเซซามิสตรีทขายด้วยนะคะ น่ารัก M Official Merchandise ก็มานะคะ สุดไปเลยสือพิมพ์ แฟนตาเซียนะคะ นี่คือราคา เธออ่านเหรอ
อืม
อ่ะ อ๋อ จำใสก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับสามเล่มแรก เล่มสี่ขึ้นไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บูธเล็กแฮะ และส่วนใหญ่ก็เป็นนิยายวาย ฮ่าฮ่าฮ่า คือ City of Book ส่วนลดพิเศษ อุ้ยมีจับอันนี้ด้วย มีจับแบบของรางวัลด้วย จับฉลากครั้งละยี่สิบบาทนะคะ นี่หนังสือออกใหม่ เรื่องอะไรวะ คุณหนิง หน้าปกสวยอะ ปกของจำใสก็คือ หมุนวงแหวนแจ็คพอต เพื่อได้รับรางวัลนะคะ ตกแน่นอนสำนักพิมพ์โคนัน อันนี้คือเล่มใหม่เหรอ
อันตรายมาก ใช่
อ๋อ เอาไหม
ไป
พิมพ์รักพิมพ์นะคะ ก็เอาใบเสร็จมาจับฉลากเพื่อจะรับแลกของรางวัลโปรโมชั่นต่างๆ First Page Pro Welcome นักอ่านเทสดี ห้าร้อยบาทแรกรับโปสการ์ดเอฟจังหนึ่งใบ แล้วก็ทุกหกร้อยรุ่นรับ clear card หนึ่งลาย แล้วก็สามพันรับ acrylic stand เอฟจัง เอฟจังคือใครก่อน นี่คือมังงะการ์ตูนออกใหม่นะคะ และราคาพิมพ์ฟินิกเน็กที่ด้านหน้าก็จะมี standing ต่างๆ อ้าว ว้าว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 เยอะมาก รู้สึกว่าปีนี้เขาจะให้ความสำคัญกับ การตั้งของนะ
หรือว่ามันแค่มีนิยายโผล่มาเยอะขึ้น
แบบการตกแต่งอะไรแบบนี้ น่ารักมากเลย ดูสิ อันนี้คือ Detective Conan นี่ น่ารัก สะสมให้ครบทุกแบบเลยนะคะ comic นะคะการ์ตูนชุดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้า Stitching ส่วนใหญ่จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ็คเซ็ต comic ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อที่บูธรับสมุดฉีก หนึ่งลายจากทั้งหมดสี่ลายเนาะ ต้องซื้อให้ได้ครบหกร้อยบาท ซื้อแล้วพวกร้านสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็มานะ ดูสิ น่ารักมากเลย อุ้ย มีแบบลายเสืออ้วนด้วย ร้านตกนรกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติจ้า น่ารัก เฮ้ย มีโครเชต์ด้วย มีดอกไม้ที่เป็นโครเชต์ กระเป๋าผ้าถุงผ้าของบูธของสำนักพิมพ์อิงนะคะ ที่เอาหนังสือมือสองมาขาย พวกนิยายจะเล่มละห้าสิบบาท เขียนอิสระ เคนนี่ เคนนี่ลี อโศกอินเดีย
หนังสือจากนักเขียนอิสระ ทำเองพิมพ์เองทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ แด่เหล่าซากศพ
ใช้กระดาษหนาน่าดูเลย
ใช่ อันนี้ก็ดีนะ
แต่ว่าตัวหนังสือประมาณนี้
กะเท่านี้แล้วกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะ มียาวไปถึงนู่นเลย เป็น เป็นโถงใหญ่ๆ แล้วก็มีแบบบูธขายหัวเราะนู่นนี่นั่น มาสัปดาห์หนังสือกันเยอะๆนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ